สวัสดีจ้า วันนี้สาวสุโขทัยจะพาเที่ยวศรีสะเกษจะพาไปทำบุญกันจ้า วัดนี้ขอบอกเลยจ้าว่าสวยมากและที่สำคัญ มาไหว้วัดนี้ทีไรกลับไปถูกหวยหลายครั้งแล้วจ้า บางทีอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญเนาะ เราไปชมบรรยากาศรอบๆวัดกันดีกว่าจ้า ทางวัดจะตกแต่งด้วยดอกไม้เยอะมากเลยจ้า ทางเข้าก็จะมีระฆังให้ตี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ใบเลยนะ จ้า พาเดินตามนี้เลยจ้า มีระฆังด้วยค่ะ ดอกทานตะวันก็สวยมากเลยจ้า แต่จะเป็นดอกปลอมเนาะ นี่ค่ะ คนวันตรงกับวันเสาร์อาทิตย์คนก็จะมาเยอะหน่อยค่ะ ก็จัดดอกไม้ได้สวยจริงๆเลยค่ะ พาเดินชมกันเรื่อยๆนะจ๊ะ จะมี